อยากเป็นหมา
<chuckles>
คือเป็นคนทำงานเหนื่อย เป็นคนทำงานเหนื่อยกว่าจะได้กินหมู
ครับผม
เกลียดการเสริม
แต่ละอย่าง นี่คุณรู้ไหมสมัยก่อนผมไม่มีตังค์นะพี่เบนนะ
อืม
ผมไม่มีตังค์ผมเหลือตังค์ยี่สิบบาท
เออ
ผมไปซื้อร้านข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ครับ
คนอื่นเนี่ยเขาซื้อเหนียวหนึ่งหมูสามยี่สิบบาทนะ
อืม
ได้เหนียวหนึ่งหมูสาม
พี่ซื้อยังไงพี่ซื้อยังไง
ผมซื้อหมูหนึ่งเหนียวสาม
โอ้โฮ คือเอากะให้อัดให้อิ่มเลย
ให้อิ่มแล้วกินน้ำก๊อกกินน้ำก๊อกคุณเอ้ยสมัยก่อนยากจน
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออ แล้วอย่างพี่เบนเนี่ยตอนก่อนขาย
พี่ฮาร์ท พี่ฮาร์ทครับ <laughs>
อ้าวพี่
พี่ พี่เบนซ์นั่นพี่แพทครับพี่
อ่า แล้วพี่เบนซ์พี่แพท
นี่พี่ฮาร์ทฮะ
นั่นเบนซ์ เบนซ์เพื่อนผมครับ <chuckles>
<laughs> นี่ฮาร์ทเองฮะ
อืมฮาร์ทฮาร์ท
เนี่ยฮาร์ดเอง
นี่พี่ฮาร์ท
เองครับ
เนี่ยฮาร์ดเอง
เองคนเดิมฮะ
เออ
คนเดิมครับ
อ่ะพี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดเอาเอาแบบถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยอ่าอะไรทำให้มันพลิกชีวิตจากเด็ก
ครับผม
ใช่
ขายพวงมาลัยมาขับรถคันเป็นล้าน
ถูก ใช่
ซึ่งบางคนทำงานทั้งชีวิตยังไม่มีปัญญาซื้อนะ
อืม อืมๆ
ถูก
ก็คือมันก็ เอ่อ ที่บอกว่าชีวิต ชีวิตมันก็เหมือนพลิกผันได้ ได้ เอ่อ คือเริ่มพอจบ เอ่อ จบจากขายพวงมาลัยตอนมหก แล้วชีวิตก็พลิกผันมา
อืม
เอ่อ มาเริ่มทำ ทำธุรกิจ
อืม
มีร้าน
ครับ
มี มีร้านเหมือนแบบว่า เอ่อ เป็นลูกจ้างก่อน เป็นลูกจ้างก็เป็นร้าน
อืม
เป็นร้านหมวก ร้านหนัง อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าที่
อืม
ที่เราทำเสร็จแล้ว พอทำไปเราเป็นลูกจ้างเราก็ค่อยขยับขึ้นมาเป็นหุ้นส่วน
อ๋
อ๋อ
อ่า พอมาเป็นหุ้นส่วนปุ๊บเราก็ค่อยขึ้นขยับมาเป็นเจ้าของ
อ
โอ้โฮ
อ่า โดยที่เราก็มีแบบมีเด็กมีลูกน้องนู่นนี่นั่นอ่าแล้วก็มีพอวันหนึ่งเรา
ครับ
เอ่อ พอเราวันหนึ่งเรามีตังค์เราเก็บ เราเก็บตังค์ได้สักก้อนหนึ่งเราก็
อืม
มาเปลี่ยนเขาเรียกเอาเงินไปลงทุน
อืม
อ่า วางเงินให้ทำงานอย่างเช่น
อืม
อย่างตอนนี้ก็มีเทรดทอง
โอ้เหรอ
อ่า มีเทรดทองครับผม Go Online อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเสี่ยงมากนะตอนนี้ทองลง
อืม
ก็ลงซื้อขึ้นขายไงฮะ
เรื่อยๆเลยเนี่ย
ฟังดูเหมือนง่ายฮะ แต่ก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากครับผม
อ๋อ
คือต้องเช็กให้ดีเถอะ
เออ
ใช่ใช่
ต้องหาห้อมข้อมูลให้แบบ
เหมือนเล่นหุ้น
ใช่ฮะ
ต้อง ต้องดีเลยอะ
นะนะต้อง
อ่า
หา
ใช่
ใช่ใช่ฮะ
ข้อมูล อ่า
เพราะทุก
อ่า
เล่นทองอ่าเล่นทอง
วินาทีทุกนาทีมันเปลี่ยนตลอด
อืมเล่นทองแล้วก็ซื้อ
เล่นเงินไหม
อืม
ซื้อกองทุน
กองทุน
เงิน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 
อืม
กองทุน
เงินไม่ค่อยได้เล่นนะผม
เงินไม่ค่อยเล่นเอ
ครับ
ครับ
อ
ค่าเงินค่าเงินไม่เล่นก็แล้วแต่ความถนัด
อืม
แล้วความถนัด
แล้วแต่ความถนัด อ่า
แล้วพอได้เม็ดเงินมาเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยแหละ
อ่า
ค่อยมาทำธุรกิจล่าสุดที่ทำธุรกิจเลยตอนนี้ฮะ
อืม
อืม
เออ
ล่าสุดนี้เป็นธุรกิจบิ๊กไบค์
ก็ธุรกิจก็เนี่ยทำกับเพื่อนเนี่ยฮะ
บิ๊กไบค์ก็ได้
ครับบิ๊กไบ
ทำกับกลุ่ม
ทุนมา
ค์อ่าใช่ใช่
กลุ่มกลุ่มพี่เบนซ์ด้วยใช่ไหม?
ใช่ครับผมก็ทำทำด้วยกันก็ซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยฮะ
อืม อ
เรื่องครับมี
ครับผม
ืม
เพื่อนถามไหมโทษนะโทษนะผมเหมือนเป็นเพื่อนพี่อาร์ตนะไอ้อาร์ตมึงบ้าปะเนี่ยมึงจะซื้อไตหมาทำไมเนี่ยอ่า
อืมอืม
อืม
เนี่ยไปแล้วเดี๋ยวขับรถเราต่อแล้วไปแล้วอะไรกันมีมี
เออ
<chuckles> ครับผม
คนว่าพี่ไหมเพื่อนๆในแก๊ง
ก็ถ้าเพื่อนในแก๊งที่สนิทกันไม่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 มีใครว่าครับเพราะว่าเขารู้ใช่เพราะเขารู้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 ว่าเหมือนแบบเราเราเป็นมายังไงอะไรเงี้ย
เข้าใจเข้าใจอืม อืม
ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าคนที่ไม่รู้จักถ้าคนที่ไม่รู้จักที่เข้ามาถ้ามาถามนี้ก็ยังไม่มีฮะยังไม่มีมีแต่
อืม เหรอ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่ในเฟซมีเข้ามาชมอะ
เออ
อืม
มีเข้ามาชมว่าส่วนใหญ่จะเห็นด้วย
นี่แล้ว
อ่า
อืม
ผู้ชายนะที่ที่ที่มีเฟอร์นิเจอร์พร้อมนะอย่างนี้
อืมอืม
อืม
ฮาร์ดเนี่ยนะแล้วอ่ามีนิสัยแบบแบบเอื้ออาทรอะไรแบบนี้นะ
อืม ครับครับผม
สาวๆต้องเข้ามานะ
อืม
ครับ
มีไหมมีไหม
เพราะฉะนั้นหัวใจตอนนี้น่าจะไม่ว่าง
โสดไหมตอนนี้มีมีแฟนยังพี่
อืม ก็ก็คือมีมีคนเข้ามาคุยอะแต่ว่า
มีคุยไหมมีคุยไหม
อืม
เราเรายังไม่อยากคุยครับ ใช่เพราะว่าถ้าเราถ้าสมมติถ้าเราคุย
เหรอ ให้เต็มร้อย
อืม
ถ้าเราคุยปุ๊บเราเราเริ่มให้เขาเนี่ยคืออย่างน้อยนะเวลาที่เราเจียดมาให้พวกหมาอย่างเงี้ยน่าจะน้อยลง
โอ
อ๋อโอ้โฮคิดไปถึงนั่นเลยนะ
แล้วก็เวลาที่ผม อ่าแล้วเวลาที่ผมต้องมาแบบมาอ่านหนังสือหรือนั่งสมาธิให้ทำเป็นทานในเฟซก็จะน้อยลงเหมือนกัน
อ๋
โอ้โ
ใช่ครับ
อโอ้พี่อ่านขาดเหมือนกันนะ
ฮ
ครับ
แต่ถ้าผมเป็นผู้หญิงนะผมคิดเล่นๆนะ
เออ
ครับ
คิดโง่ๆเลย
ทำไม?
เนี่ยพี่ฮาร์ทเนี่ยขนาดหมาเนี่ยเขายังเลี้ยงดีเลยนะ
แล้วเราจะขนาดไหนอะ
เออแล้วถ้าเขาถ้าหากว่าเราได้เขาเป็นสามีนะโอ้โหเราคงสบายเลยอ่ะได้กินหมูปิ้งทุกวันแน่นอน
เออ อืม <chuckles> หมูปิ้ง
อืม
เออ
หมูปิ้งให้หมาครับแต่พี่ต้องกินดีกว่านั้นแน่นอน
เออ อ่ะแล้วเดี๋ยวย้อนเดี๋ยวย้อนไปเรื่องเรื่องราวนิดนึงไอ้ที่ว่าเอ่ออาหารเม็ด
เหรอ นี่ นี่อ่ะนี่ใน
ครับ
อ่าอ่า
อาหารเม็ด
คือ
อืม
จะอธิบายผ่านผ่านผ่านรายการนี้เลยว่าคือมีน้องๆแนะนำมาเขาบอกเอ้ยพี่มันแค่ร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเนี้ยคือมันก็ทำให้น้องอิ่มได้ทุกตัว
เออ ครับ
แต่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าที่ผมต้องซื้อหมูเนี่ยเพราะว่าสมมุติถ้าผมซื้ออาหารเม็ดเราก็ลองคิดว่าอาหารเม็ดเนี่ยคนที่จะมาเอาเข้ามาขายในในพวกเออโลตัสได้เนี่ยต้อง
อืม
อืมอืม
เป็นบริษัทใหญ่
บริษัทใหญ่สุดก็
ซึ่งเขารวยอยู่แล้ว แต่ที่ผมเลือกที่จะซื้อหมูเนี่ยก็คือให้
โอ้
โอ้โฮ
คนทำมาหากินเป็นการกระจายรายได้ครับ
โอ้โหพี่
คิดไปถึงต้นตอถึง
โอ้โห
ครับผม
โอ้โห
คือวัตถุดิบ
อันนี้คือส่วนตัวส่วนตัวครับอ่าครับครับใช่
คิดไปถึงตั้งแต่วัตถุดิบ โอ้โฮ
ก็คือถ้าสมมติเราไม่ทำอย่างเงี้ยคือถามว่าอย่างที่ผมบอกอะมันเป็นการต่อลมหายใจเหมือนผมขายพวงมาลัย
ครับ
คนซื้อผมพวงหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกเฮ้ยผมอยากขายต่อให้มันหมดมันรู้สึกมีกำลังใจก็เหมือนกันผมไปซื้อหมูของห้าไม้สิบไม้
เออ
อืม
อืม
เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาได้มีกำลังใจต่อให้วันนั้นฝนตกก็ตาม
อ
ฮะ
อืม
ื
อ่า
ม
โอ้โฮแม่ค้าพ่อค้าแถวนั้น
เออหล่อเลยนะ
อืม
ก็คง ก็คงได้แบบดีใจอะเนาะ หลาย
พี่ฮาร์ท
ครับผม
คนของก็หมดเร็วขึ้นด้วย
หล่อมาก
อืมครับ
นอกจากหมูมีอย่างอื่นให้ที่หมาเขาชอบอะไก่นะไก่ปิ้งไก่ย่าง
เออ อาหารประเภทอื่นที่ให้มีมีนอกจากหมูปิ้ง
เอ่อไก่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 ก็มีฮะไก่ไก่ทอดไก่ย่างแต่ว่ามันเออมันมันไอเวลาที่ผมไปซื้อมันไม่สะดวกที่เขาจะเหมือนแบบมาทอดส่วนใหญ่จะเป็นหมูปิ้งที่
อืม ครับ
นิด
อืม
ที่เห็นเช้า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 
นิดนึง อะไรที่
อืม
อืม
แพงที่สุดที่พี่ฮาร์ทซื้อให้หมากิน
อืม
แพงสุดอย่างแอบเป็นวันเกิดแล้วซื้อพิเศษหน่อยซื้อพิซซ่าให้หมากินอะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อไม่มีเลยฮะ
ไม่มีฮะ
<chuckles> มีมีแต่หมูเนี่ยครับผม
หมูอย่างเดียวนะ
<laughs> ใช่ฮะ
เออ
ยังไม่ได้ลองอย่างอื่นนะ
ใช่ฮะยังไม่ลองเพราะว่าคือที่ผมให้เนี่ยมีประมาณยี่สิบกว่าตัวครับ
อ๋
หลักหลักนี่สิบ
ใช่ใช่
อ
กว่าตัว
ก็คือตัวละไม้อ่ะ
ตัวละไม้
ครับ
อ่าครับผม
อ่ะตอนนี้นะฮะหลังจากที่พอให้หมูให้อะไรเสร็จปั๊บเนี่ยก็
โอ้โฮ
อืม
ถ้าใครที่ตามเฟซของพี่ฮาร์ทนะ
อืมอืม
อืม
ก็จะมีการแฮชแท็กนะฮะซิ่งได้ต้องให้เป็น
ครับ
คืออะไร ให้เป็นยังไง อะไรยังไงพี่
ก็คือเอ่อก็คือเหมือนสมมติถ้าเรารู้จักที่จะซิ่ง
สั้น ๆอืม ครับ
เรารู้จักที่ที่จะแบบว่าเหมือนเสียตังค์กับการซิ่งเติมน้ำมันแต่งรถนู่นนี่นั่นเราก็ต้องรู้จักการให้ให้เป็นด้วย
ครับ อ๋
อ
เพื่อที่มันจะได้แบบ
อ
ืม
ควบคู่ไปมันเหมือนว่ามันจะทำให้เหมือนแบบคือเอ่อในพวก
อืมอืมอืม
เอ่อสาย biker ก็จะมองว่าเหมือนแบบเอ้ยมาขับรถเนี่ยมันเหมือนเห็นแก่ตัวอยู่แล้วรถ
ครับ อืม
เออ
คันแบบนั่งคนเดียว
อืม
แต่ในความเห็นแก่ตัวตรงนี้เฮ้ยมันยังมีสิ่งที่เราต้องให้เป็นผมก็เลยตั้งแคปชั่นนี้ขึ้นมา
โอ้โฮ ครับเรียกได้ว่าการให้เนี่ยไม่สิ้นสุด
เออ
ถูก
จริงๆ
อีกนิดนึงได้ไหมขอ
ต้องครับ
ตอน
อีกนิดนึงได้ไหม
อืม
<tsk> โอ้โฮ อะไรนะพี่
ขออีกนิดนึงได้ไหม เรื่องราวเนี่ยมีกระแสนิดนึงหมาที่ไปให้อะจรจัดมันต้องมีคนต่อว่าพี่คนชมเยอะ
ครับ
อืม
เนี่ยคุณ
คือเวลาทำดีมันจะมีมารมา
คุณฮาร์ท
อืมอืมครับ
ผจญ
คุณฮาร์ทคุณให้
อืม
เออ
อะให้หมูให้อะไรพวกเนี้ยมันก็เคยชินนะสิหมาจรจัดมันก็ตะบ้านทั่วเมืองมันไปกัดดงกัดเด็กอย่างเงี้ยมันจะดีเหรอคะเนี่ยอะไรมันต้องมี
อ่า ครับ อืมอืมอืม
อืม
กระแสเนี่ย
ก็ถ้า ถ้าถ้าถามผมมันก็นานาจิตตังฮะเพราะว่าขนาดพระพุทธเจ้ายังโดนนินทาเลยครับแล้วเราแค่คนสามัญ
อืม จริง จริง
จะไปเหลืออะไร
อืม แต่ผมก็เข้าใจนะทำอะไรก็ตามอยู่พื้นฐานของการทำดี
อืม ครับ
คิดดี
อืม อืม
ทุกอย่างโอเค
อืม
ครับผม
โอ้โฮ เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างงี้นะฮะทางบริษัทดาราเดลี่จำกัดเนี่ยนะฮะ
นี่ ครับ
พวกเราทีมงานทุกคนเนี่ยก็มีเรียกได้ว่าปัจจัยเล็กๆน้อยๆเนาะ
อ่า
ก็ได้มีการแบบว่าขอรับบริจาคจากพี่ๆน้องๆในบริษัทเนี่ยแหละ
อาจจะไม่ได้เยอะมาก
นิดๆหน่อยๆว่างั้นเถอะ ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาทว่าไป
อ่า
อะไรอย่างงี้นะฮะ เขาก็เรียกว่าบริจาคให้น้องหมาน้องแมวให้พี่แบบฮาร์ทได้ไปซื้อของอร่อยๆให้น้องหมาน้องแมวได้กินกัน
ครับผม
อ่า
ว้าวปรบมือปรบมือ
มอบเลยมอบเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่นี่มอบแล้วนะ นี่มอบกันสดๆเลยนะฮะ
ครับผม
นะฮะขอบคุณครับ
เดี๋ยวหาว่าเราเอาเงินไปกินเองนะครับ
นะ อ่า
<laughs> ขอบคุณครับ
นี่นี่รับเลยนะฮะ
อ่ะฝากกันหน่อยไหมพี่ต้นให้พี่อาร์ตฝากหน่อยว่า
อ่ะ
เพราะตอนนี้เรากำลังแบบมีชื่อเสียง
อืมครับ
ขึ้นมากเลยแหละ หลายคนก็แชร์แล้วก็น้องๆนะฮะ หลายๆที่ก็เรียกได้ว่าทำตามพี่ฮาร์ทเยอะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ให้น้องๆได้แบบว่าเป็นตัวอย่างที่เยาวชนกับตัวอย่างเยาวชนที่ดีมากๆมีอะไรจะฝากถึงน้องๆกลุ่มนี้บ้างครับ
ครับผม ก็เอ่อสิ่งที่สิ่งที่อยากจะให้ทำก็คืออะไรอะไรดีก็คือควรจะทำต่อไป
อืม
แต่ถ้าอะไรที่ไม่ดีก็ควรจะหยุดแต่ที่แน่ๆคือสิ่งที่เราทำเนี่ยต้องอยู่ในกรอบคือต้องไม่เดือดร้อนตัวเอง
อืม
และผู้อื่น
อ่ะวัน
ครับผม
อืม
นี้นะฮะ
อ่า
ครับ
ผู้ชายที่เท่สุดๆเลยนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆฮะ
อือฮึ
ให้กับพี่ฮาร์ทสุริยาเกิดสว่างครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ปรบมือให้เลยขอบคุณมาก
ครับ
มากครับ
ครับพี่ฮาร์ทครับ
ขอบคุณครับ
พักสักครู่ฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีคลิปอีกนะครับ
นะโคบานโคบานบูซีดัวเบเกโบ ยังงงเลยเอ้า